โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาไปชมบรรยากาศในไร่ข้าวโพดครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มากับหนุ่มน้อย ชื่อน้องน้ำแข็งครับ ผมกับน้องจะพาทุกคนไปชมไร่ข้าวโพด ชมบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ มาถึงท้าย อี พี นี้แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ